สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส ผิวแห้ง ปัญหาผิวขาดความชุ่มชื้นดูแลอย่างไร คุณผู้ฟังครับ ผิวแห้งคือผิวหนังที่มีลักษณะแห้งตึง แตก เห็นเป็นร่อง แตกลาย เป็นเกล็ด แดงลอกเป็นขุย อาจมีอาการคันได้ เกิดจากการเสียสมดุลของสารสร้างความชุ่มชื้นตามธรรมชาติในผิวหนังทำให้ต่อมไขมันใต้ผิวหนังผลิตน้ำมันออกมาได้น้อยกว่าปกติ และผิวหนังไม่สามารถกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ได้ เกิดได้จากสาเหตุทั้งภายในและภายนอกร่างกาย สาเหตุภายในร่างกายเกิดจากร่างกายเสียสมดุลของการสร้างไขมันใต้ผิวหนัง ขาดสารที่ทำให้ผิวชุ่มชื้น ผิวหนังเสียสมดุลในการกักเก็บน้ำทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น ภูมิแพ้ผิวหนัง สะเก็ดเงิน ต่อมไขมันอักเสบ หากอายุมากขึ้น ร่างกายจะผลิตไขมันใต้ผิวหนังลดลง สูญเสียน้ำออกจากผิวมากขึ้น ทำให้ผิวหนังแห้งแตก สาเหตุภายนอกร่างกาย เช่น โรคผิวหนังอักเสบจากการแพ้หรือระคายเคืองจากการสัมผัสสารต่างๆ ทำให้โครงสร้างชั้นปกป้องผิวหนังสูญเสียไป ผิวหนังจึงแห้งแตกลอกได้ หรือสภาพอากาศที่แห้งหนาวเย็นจะดูดความชุ่มชื้นออกจากผิว หรือการอาบน้ำร้อนบ่อยๆ จะชะล้างไขมันที่ผิวหนัง รูขุมขนขยาย ทำให้ผิวหนังสูญเสียความชุ่มชื้นได้ง่าย วิธีการดูแลผิวแห้ง 1. อาบน้ำอุณหภูมิปกติ ไม่อาบน้ำร้อนหรือแช่น้ำนานๆ 2. เลือกใช้สบู่เหลวที่มีค่า pH ประมาณ 5 ไม่มีน้ำหอม ไม่มีฟอง ไม่มีสารลดแรงตึงผิว 3. ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีสารคงความชุ่มชื้นให้ผิวได้ยาวนาน ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม วิตามินซี AHA BHA เนื่องจากอาจระคายเคืองผิวมากขึ้นได้ 4. ทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหลังอาบน้ำเช้าและเย็น โดยทาหลังเช็ดตัวหมาดๆทันที 5. ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ 6-8 แก้วต่อวัน รับประทานอาหารที่มีโอเมก้า 3 สูง และวิตามิน A C E จะทำให้ผิวชุ่มชื้นมากขึ้น หากมีปัญหาผิวแห้งมาก แดงลอก คันแสบ หรือแตกเป็นแผล อาจเป็นโรคผิวหนังอื่นนอกจากผิวแห้งทั่วไป ควรพบแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง เพื่อการวินิจฉัยและดูแลรักษาที่เหมาะสมต่อไปนะครับ สนับสนุนความห่วงใยอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีโดยฟิซิโอเจลเพื่อสุขภาพผิวที่ดี พร้อมต่อกรกับมลภาวะในทุกวัน สาระเพื่อสุขภาพโดยศูนย์สุขภาพเบส